พรุ่งนี้ตั้งไว้กี่บาทสวัสดีครับ
ตั้งไว้ล้านสอง
สวัสดีครับตั้งเท่าไหร่นะ
ล้านสอง
วันนี้ดูแล ขอบคุณครับ
เอาไปสร้างบ้านแม่
ปล่อยองค์หนึ่งล้านสองสร้างบ้านให้แม่ ฮะปล่อยได้หลักแสนเองถ้าแท้
ที่ที่ว่าหลังเท่าไหร่
เอาเท่าไหร่อ่ะตั้งใหม่เหอะ พวกนี้มันต้องมีตอก ฉอชิงตอกหมายเลขตอกวัดช้างให้แล้วก็ต้องหน้าเส้นหน้าผากต้องชัดๆขายได้ล้านหนึ่ง อันนี้ไม่มีตอกอะไรเลยและหน้าเป็นรอยเฉาะเป็นรอยกระแทกอะไรไม่รู้ตรงหัว
มือพวกนี้
ถ้าแตะ
ไม่ได้ เครื่องดีเลยเหรอ คือสิ่งสำคัญที่สุดของรุ่นนี้ เส้นหน้าผากต้องชัด แต่อันนี้เขาไม่มีเส้นเลยเขาลิเขาเกี้ยงอย่างนี้เลยแล้วเขาดันมีเส้นเฉาะลงตรงนี้กลางหัวท่านอีก อ๋อนี่หักอยู่แล้วนี่อันนี้หักอยู่แล้วนะ เขาบอกเขาแล้วนะเมื่อกี้ผมบอกก่อนแล้วนะว่าหักนะ ตรงนี้สองพัน โอ้โห อันนี้ผมเช่าพันหนึ่ง ไม่ไม่ไม่เขาหักอยู่แล้วนะต้องบอกก่อนนะบอกตอนแรกแล้วนะ
มาส่วนองค์ทองให้หนูไปชั่งน้ำหนัก
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมีมีคนจัดการให้เลยฮะ เพราะที่ร้านรับซื้ออยู่แล้ว
ขอถ่ายดู ถ่ายดูที่ขายเนี่ย
ไม่กล้าต่อไม่กล้าต้องเอาเอาราคาเท่าไหร่พระไม่แพงเวลาเป็นรอยอย่างเงี้ย เอาเต็มที่เท่าไหร่ครับ
ที่ที่ได้เห็น
อันนี้ขาย โอ้ขาย นี่อยู่จุดขายแล้วเดี๋ยวก็พี่เอาได้
อืม
ได้ได้
พี่บอยช่วยหน่อย ยังยังพอได้เสาบ้าน
เจ็ดแสนได้เสาบ้าน
หลายต้นไงพี่บอย
หลายต้น
มีองค์อื่นไหมนอกจากองค์เนี้ย
มีองค์เดียวเลย
แล้วทำไมถึงมั่นใจว่าแท้
มี ที่ที่เคย เคยดูเขาบอกว่าอันนี้แท้
แล้วเขาให้กี่บาท
เขาเขาตอนนี้ มันนานมาแล้วเขาเสียไปด้วย
ไม่ไหวถ้าไม่เป็นตรงหัว ผมมีตัวเลขนะแต่พอเป็นตรงหัวแล้วมัน อย่างนี้อย่างนี้ กลางหัว ไม่เอาผมไม่กล้าต่อเพราะว่ามันยังห่างอยู่อะถ้ามันมีเส้นหน้าผากกับผมสู้เลย แต่พอไม่มีเส้นนี่คือ เป็นตรงเนี้ย แล้วหน้าผากนี่ลื่นหมดเลย
ใจผมก็อยาก ทำบ้านให้จริงๆว่า ผมสุดๆเลยผมได้ผมเต็มที่ผมจะบอก
ดีแน่ดีแน่ได้เพราะเจตนาดีแต่พระไม่ไหว ไปเช่ามาเหรอ
ข่าวของปู่ปู่ให้แม่แล้วแม่ก็ให้ผม
โอ้โห โอ้โห
ผมก็เลยกลับไปบ้าน
สามทอดเลยใช่ไหม ปู่ให้แม่แม่ให้ผม ถ้าบอกปู่ไปรับจากหลวงปู่ทวดได้นี่ต้องไม่เชื่อเลยนะ เพราะหลวงปู่ทวดท่านไม่มีไม่มีตัวตน มีแต่ในจินตนาการอย่างเดียว โอ้หัวท่านตรงเนี้ย
ถือว่าให้ให้คุณว่าที่คุณพ่อแล้ว กำลังมีน้องอยู่ในท้อง
โอ้โหมีเล่าหลายเรื่องมากเลยมาจากหลายเรื่องมากเลยน้องคนนี้
บอยช่วงนี้เจออาจารย์ติ๊กหน้าเมืองไหมครับ
อะไรนะฮะ
เจออาจารย์ติ๊กหน้าเมือง
เมื่อวันวันเมื่อวันก่อนเขามาฮะ นี่เป็นพ่อของน้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปที่
มาด้วยกัน เป็นพี่ชาย เอาเป็นพี่ชายแท้ๆเหรอ
คุณพี่น้อง
เอา ไม่ไร พาน้องมาน้องมาจากไหน บางขุนนนท์ สี่แสนได้ไหม หัวเป็นรอยจริงๆอยากจะต่อแค่สองแสนกว่าไม่ถึงสามแสนนะแต่พอพี่เขาเอ่ยมาเป็นเพื่อนอาจารย์ติ๊กนี่ผมขึ้นให้เลยไหม บ้านอยู่แถวฝั่งธนด้วยบางขุนนนท์อยู่ใกล้ๆกับบางขุนศรี อุ้ยหล่นเลย <laughs> มึงรู้จักบางขุนศรีปะเนี่ยอยู่ไหนวะ บาง ไม่ไหว บางขุนศรีนี่อยู่เขาอยู่ใกล้บางขุนนนท์ใช่ไหม เออมึงก็มั่วนี่ อยู่แถวพันนกไง
บางสีตรงวัดวัดไอ้นี่ไง
กูชักเริ่มมั่วแล้วเนี่ยเนี่ยกูไอ้เบนแม่งมั่วเหมือนกันนะ
ตรงข้ามกับไอ้นี่ไง
ตอนนี้มันเป็นสี่แยกไฟฉายแล้วใช่ไหมแยกบางขุนนนท์คือสี่แยกไฟฉายใช่ไหม
ตอนตอนนี้
เมื่อก่อนมันเป็นสามแยกไฟฉายตอนนี้เป็นสี่แยก
ตอนนี้สี่แยกแล้ว
เป็นไงครับผม เอออยู่ใกล้ๆวัดทองสุวรรณาราม
สี่ห้าแล้วกันพี่บอย
สี่แสนเถอะผมพูดตรงๆนะผมแค่ พอใจอะเห็นว่าน้องตีล้านสองผมไม่อยากคุยต่ออะแต่เห็นว่าคุยไปก็ไม่กล้าไม่กล้าต่อแล้วเพราะพี่เขาบอกเป็นเพื่อนอาจารย์ติ๊กเลยต่อเลยนะ งั้นเหลือสามแสนแล้วเป็นเพื่อนอาจารย์ติ๊ก
สี่
นะสี่แสนนะเอา นะครับนี่เป็นหลวงปู่ทวด นะครับ เป็นเตารีดนวะ นี่ถ้าเป็นทองเหลืองนะหกหมื่นสภาพเนี้ย อ่ะสี่แสนอ่ะติดไว้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาเอาเนาะ ได้นะเอาเลยเหรออ๋อได้หรือไม่ได้เนี่ยได้นะได้นะคราวหน้าเขาไม่เอานะ
ไม่ได้เลยพี่
เอาวันนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเอาเงินสดไหม เอาเงินสดอ่ะ งั้นเดี๋ยวดาวก่อนสองหมื่นนะแล้วผ่อนสามแสนแปด แหม
คุยกับแบงค์